วันนี้พามาชมโครงการ Craft Ploenchit ที่ตั้งอยู่ในซอยนายเลิศ ห่างจากรถไฟฟ้า BTS เพลินจิตประมาณ สองร้อย เมตร ห้องที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เป็นห้อง หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ เรามีทั้งห้องเปล่าและห้องที่เป็น fully furnished แบบนี้ให้เลือก สามารถอยู่กันได้เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ และ location ของคอนโดนี้เป็นทำเลที่มีความพร้อมในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางการค้าและธุรกิจ หรือเป็นพื้นที่ของไลฟ์สไตล์ รายล้อมไปด้วยสถานทูต โรงแรมหรูและแหล่งช้อปปิ้ง จากคอนโดนี้เดินไม่กี่นาทีก็ถึงเซ็นทรัลเอ็มบาสซี เซ็นทรัลชิดลม เกสรพลาซ่า และเซ็นทรัลเวิลด์ ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางธุรกิจเหล่านี้ แต่ภายในคอนโดมีความเงียบสงบมากๆค่ะ ใครที่ชอบใช้ชีวิตอย่างเป็นส่วนตัวและเงียบสงบ แต่ยังอยากอยู่ใจกลางเมืองที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และที่นี่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถอัตโนมัติ หรือห้องสังสรรค์ Inspirational Room และฟิตเนสที่เป็นกระจกรอบด้าน ชมวิวเมืองสวยๆ และชั้นดาดฟ้าจะมีสระว่ายน้ำและพื้นที่จัด private party แบบนี้เลย เนื่องจากว่าเป็นคอนโด low rise วิวที่เราเห็นก็จะได้เป็นวิวสวยๆของเมืองกรุงเทพแบบนี้นะคะ นอกจากนี้เขายังจัดตั้ง mailbox ให้แต่ละชั้นเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบโครงการนี้สามารถทำนัดกับคาค่าได้เลยนะคะ เราพร้อมพาคุณไปดูห้องแล้วค่ะ